สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับอยู่กับผมที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับซอยอ่อนนุช90 แขวงประเวศเขตประเวศนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเบอร์โทร 0811461136 นะครับวันนี้นะครับเราก็มี power amp นะครับขนาด 1U นะครับของค่าย Proeurotech นะครับเป็นรุ่น MA4450 นะครับ ก็น้ำหนักเบานะครับกำลังขับก็อยู่ที่ 450 วัตต์ที่ 8 โอห์ม 4 Channel นะครับนี่ สามารถนำไป ขับเครื่องเสียงชุด 2x2 นะครับเป็น 15 นิ้วกับ 12 นิ้วนะครับ ลำโพงเบส 15 นิ้วนะครับแล้วก็เสียงกลาง 12 นิ้วได้ สบายนะครับตัวเครื่องนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ 7.6 กิโลกรัมนะครับ อันนี้กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูดีกว่านะครับด้านหน้าเครื่องนะครับหน้าปีกนะครับจะอยู่ที่ 48 เซนนะครับประมาณ 48 เซนนะครับจาก ขอบปีกแหลกนะครับจากหูกันชนหน้านะครับตรงนี้นะครับถึงหูกันชนหลังนะครับก็จะอยู่ที่ 28.5 เซนติเมตรนะครับความสูงก็คือขนาด 1U นะครับ 1U ก็ ถ้าเทียบเป็นเซนติเมตรก็จะอยู่ที่ประมาณ 4.5 เซนนะครับประมาณนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับแต่ว่ากำลังขับนี้ให้มา แรงๆนะครับเหลือๆนะครับตัวนี้สามารถนำไปทำขับมอนิเตอร์ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับในตัวเครื่องนะครับก็จะมี user manual ให้นะครับ ในตัวกล่องของอุปกรณ์นะครับที่แถมมาให้ก็จะมีแผ่น user manual นะครับก็มีปลั๊กไฟที่เป็นแบบ AC แบบนี้นะครับแถมมาให้นะครับ แล้วก็แผ่นอันนี้น่าจะเป็น warranty card นะครับก็คือบัตรขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดู มุมตัวเครื่องในระยะใกล้นะครับว่า ลักษณะตัวเครื่องเป็นประมาณไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมใกล้ให้ดูนะครับครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางด้านหน้าเครื่องนะครับของเจ้า Proeurotech นะครับ MA4450 นะครับทางด้านขวามือสุดนะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับมีหูกันชนให้นะครับ สองด้านนะครับแล้วก็มี ปุ่ม volume นะครับลูกบิด volume 4อันนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับเรียบๆง่ายๆสบายประมาณนี้นะครับมาดูในส่วนของทางด้านหลังกันนะครับ ทางด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านซ้ายมือสุดก็จะเป็นปลั๊กไฟ AC นะครับตรงนี้น่าจะเป็นบล็อกฟิวส์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ speakon นะครับก็จะมีนี้นะครับ AB นะครับแล้วก็ CD นะครับ ในส่วนของภาค Input นะครับก็จะมีนะครับ4ช่องเหมือนกันนะครับ สามารถมีมุมปรับโหมดนะครับ Stereo Parallel นะครับตรงนี้ก็ทางด้านขวามือก็เหมือนกันนะครับเป็น สเตอริโอแล้วก็ Parallel นะครับ ถ้าใครจะเอาไปขับ เอาเข้า2ช่องนะครับก็ปรับมาที่โหมด Parallel นะครับทั้งสองนะครับเอาเข้า Channel A แล้วก็ Channel C นะครับ ประมาณนี้นะครับก็สามารถขับออกได้4ดอกเหมือนเดิมนะครับ โอเคขอปรับไว้ที่โหมดสเตอริโอนะเพราะว่าเราจะไปต่อใน ชุดลำโพงนะครับในที่นี้นะครับที่เราจะมาทดสอบกันนะครับก็จะเป็นตู้ลำโพง เดคอนนะครับ12 นิ้วนะครับเป็นตู้สำเร็จรูปนะครับตู้พลาสติกนะครับแล้วก็ในส่วนของตู้เบส sub bass จะเป็น18 นิ้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อให้ชมกันเลยครับแล้วก็รับฟังเสียงไปพร้อมๆกันครับการต่อนะครับก็ต่อไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อให้กับท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเสียง กลางนะครับ เสียงกลางผมจะให้เข้าเป็น Channel C กับ D นะครับ Channel 3 4 นะครับ ต่อไปประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะต่อ แจ็คสัญญาณของ ช่องเสียงเบสนะครับก็คือช่อง 1 กับช่อง 2 นะครับก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ A กับ B นะครับ โอเค XLR นะครับเสียบเข้านะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ต่อสัญญาณเข้าด้านนี้เป็นเบสนะครับด้านนี้ก็เป็นเสียงกลางนะครับลูกค้าจะต่อสลับกันอะไรยังไงก็ได้นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องต่อตามผมก็ได้นะครับหรือใครจะต่อตามผมก็ได้นะครับส่วนเสียงกลางผมจะเป็นสีแดงๆนี้นะครับแจ็ค Speakon ก็ต่อเข้าเลยนะครับ เข้าแล้วก็บิดนะครับ ต่อมาเสียงเบสมันจะดึงหน่อย โอเคนะครับ ก็ต่อเสียงเบสเข้าครับ ก็เป็น Speakon เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมจำแนกเป็นสีเทาๆนะครับ สายก็จะคนละขนาดกันนะครับเบอร์ 2.5 กับเบอร์ 1.5 นะครับคนละแบบกันนะครับเสียบปลั๊กไฟ AC เข้าปลั๊กไฟเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กครับ แค่นี้นะครับก็ถือว่าการต่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ power amp แท่นเดียวก็สามารถนำไปขับในชุด 2x2 ได้สบายนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องเปิดระบบกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเปิด power นะครับเราเช็คลูกบิด volume นะครับมาที่ตำแหน่ง ซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดหมดทุกอย่างแล้วค่อยเปิดนะครับทีนี้ สำหรับมือใหม่นะครับในส่วนของ สำหรับมือเซียนแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับในส่วนของมือใหม่นะครับที่อยากจะถนอมดอกลำโพงนะครับแล้วก็ถนอม power amp นะครับก็ ให้เช็คลูกบิดก่อนเปิดทุกครั้งนะครับว่าอยู่ในตำแหน่งที่หมุนเสียงลงสุดหรือยังนะครับก็คือเราต้องหมุนเสียงลงสุดนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ของเรานะครับให้ใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเสียงอุณหภูมิก็จะประมาณนี้นะครับ แทบจะไม่ได้ยินนะครับก็ถือว่ายังเบานะครับพัดลมก็ยังเบามากนะครับ โอ้ไฟในกล้องจ้าเลยครับขอตั้งเป็นมุมนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าแสงมันจะได้ไม่เข้ากล้องเยอะเกินไปนะครับแสงไอ้ตรงหลอดสีฟ้านี่นะครับเมื่อกี้มันเข้าเยอะเกินไปนะครับก็เอาเป็นมุมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเพลงให้กับทดสอบเสียงให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็จะเป็นChannel AB นะครับขับเสียงเบสนะครับ18 นิ้วนะครับในส่วนของ Channel C กับ D นะครับหรือ Channel ที่3กับ4นะครับผมจะขับเป็นตู้EV 12นะครับของ Decon นะครับเป็นตู้สำเร็จรูปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับขออนุญาตใช้เพลงก้าวไปนะครับของพี่หนุ่มมีซอนะครับลองฟังเลยครับ
ยามที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส ยังมองไปไร้ซึ่งทิศทางมีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับค่ำคืนที่ไร้ดวงดาวไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจ กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้ ในคืนที่ฝนลงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้ายแต่คำว่ารักยังกัดกินใจได้มานานเท่าใดก็ต้องไปให้ถึงฟ้าที่บอดเพียงชีวิตต้องเติมพลัง ก้าวไป ยามที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส ยังมองไปไร้ซึ่งทิศทางมีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล กำลังใจที่พอประทัง ที่เคยมีความหวังต้องมาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้ นี่คือที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะหดร้ายแต่คำว่ารักยังกัดกินใจได้อยู่ก็นานเท่าใดเราต้องไปให้ถึงฟ้าที่บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป นี่คือที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะหดร้ายแต่คำว่ารักยังกัดกินใจได้อยู่ก็นานเท่าใดเราต้องไปให้ถึงฟ้าที่บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป
ครับก็เอาสั้นๆประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0811461136 นะครับแล้วก็เบอร์ 0845326221 นะครับหน้าร้านตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลสิรินธรนะครับซอยอ่อนนุช90 แขวงประเวศเขตประเวศนะครับ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ9โมงเช้านะครับถึง6โมงเย็นนะครับในส่วนของบางวันนะครับส่วนมากผมจะออกจากร้านไปประมาณ5โมงเย็นนะครับ เพื่อที่ไป ซื้อกับข้าวที่ตลาดนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ฝากพิจารณาไว้ด้วยนะครับเจ้าเครื่อง Proeurotech นะครับ MA4450 นะครับในส่วนของราคาแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ไว้ทางด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับลูกค้าลองกดเลื่อนดูนะครับ ผมก็จะใส่ราคาให้นะครับเดี๋ยวผมไปเทียบกับราคากับเจ้าอื่นนะครับแล้วก็ใส่ให้มันเท่ากันนะครับโอเคครับฝากไว้พิจารณาด้วยครับสวัสดีครับ
ร้าน 9AIR AUDIO ตั้งอยู่ซอยอ่อนนุช 90 หน้าโรงพยาบาลสิรินธร แขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สั่งซื้อสินค้า แอดไลน์ ID 0811461136 หรือโทรติดต่อสอบถามที่ 0811461136 ร้านเครื่องเสียงที่ให้ความรู้กับลูกค้าอย่างมากมาย ต้องร้าน 9AIR AUDIO ขอบพระคุณค่ะ